คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ One Day with CEO ค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะที่บริษัท โทเทิลดิจิตอล จำกัดค่ะกำลังติดตามชีวิตใน 1 วันของคุณธนิตวิรัชพันธ์ค่ะ ตอนนี้ท่านก็กำลังไปเปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อที่จะไปทำ activity โปรดค่ะ นั่นก็คือการปั่นจักรยานนะคะ แต่ว่าตอนนี้ท่านขอตัวไปที่บ้านค่ะ เพื่อเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย แนนอยู่ที่ออฟฟิศอยู่นะคะ จะไปเจอกันได้อย่างไรค่ะ ในเมื่อมาถึงบริษัท gps แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องไม่ลืมเทคโนโลยีนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณธนิตได้นำ gps ค่ะ ไปติดที่รถจักรยานที่กำลังนำไปที่แถวชายหาดบางแสนนะคะ แล้วก็จะมาดูที่หน้าจอค่ะว่าจุดนัดพบที่ท่านจะไปจบที่จุดสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ไหน แล้วก็จะนำรถของเราค่ะ ตามท่านไปที่นู่นเพื่อไปสัมภาษณ์ถึงบทสัมภาษณ์สุดท้ายค่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตส่วนตัวท่านตั้งแต่ยังเป็นวัยเยาว์นะคะจนถึงตอนนี้ว่ามีการเจริญเติบโตมาอย่างไรบ้างค่ะทำไมสุดท้ายถึงกลายมาเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีได้มากมายขนาดนี้ เดี๋ยวเราตาม gps กันไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็มาเจอกับคุณธนิตด้วยระบบ gps แล้วล่ะค่ะ gps นี่ก็ติดไว้ที่ตรงจักรยานเหรอคะ
จักรยาน ครับ
นะคะ ก็ตามกันมาประมาณกี่กิโลเมตรนะคะ จากที่โน่นถึงที่นี่
ตอนประมาณ13-14 กิโล
13 กิโลคะ4วัน4โมงเย็นได้ ตอนนี้ก็ปกติแล้วเป็นเวลาที่จะชอบมาออกกำลังกายเย็นๆใช่ไหมคะ
ครับก็จะมีตอนเช้ากับตอนเย็น
นะคะออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนคะ
ครับ ก็อาทิตย์หนึ่งก็พยายามหาโอกาสทุกวันเท่าที่ทำได้นะก็เฉลี่ยแล้วน่าจะอยู่ประมาณอาทิตย์ละ3 วัน
อือฮึทำไมถึงเลือกเป็นจักรยานล่ะคะ
คือผมเนี่ยอยากจะหาอะไรทำที่ว่าใช้แรงตัวเองอันดับแรกก่อนเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ใช้เครื่องยนต์นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตอนเริ่มจากเดินเดินก็จะช้า
ค่ะ
วิ่งก็ยังไม่ทันใจ
อ่าฮะ
ก็เลยลงตัวที่จักรยาน
นะคะและจักรยานนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้พบปะครอบครัวบ่อยขึ้นด้วย
ครับ
ชอบพาครอบครัวมาปั่นจักรยานด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับก็
แบ่งเวลาการเจอกันยังไงหนูแบบอยากรู้เหมือนกันนะคะ
ก็เวลาการเจอก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่าภารกิจค่อนข้างเยอะนะฮะก็จะหาโอกาสทุกอย่างเท่าที่ทำได้ก็ตัวอย่างเช่นก็ขี่จักรยานบางทีพาลูกมาด้วยเพราะฉะนั้นจักรยานผมก็จะไปติดปกมาซึ่งจักรยานปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ ปกติแบบนี้จะไม่มี
ไม่มีเบาะ
บอก
นะฮะทีนี้ผมก็ไปติดมาจะลูกก็จะนั่งด้วยตอนนี้เนี่ยก็มีสองคน
อ่าฮะ ค่ะ
ทีนี้เบาะจริงๆแล้วนั่งได้คนเดียวแต่เขาจะต้องมาสองคนก็เอามาหมดเลย
อ่าฮะ แล้วซ้อนกันยังไงคะสามคน
ก็เบียดเบียดกันนะครับ <laughs> เออพอได้
อ๋ออบอุ่นดีนะคะ ก็นี่แหละค่ะเป็น activity ที่คุณธนิตชอบทำเป็นประจำเพื่อเหมือนเพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็เพื่อมีเวลาให้กับครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็เป็น activity ที่น่ารักอย่างหนึ่งก็แล้วกัน